กัดไปแล้ว โอ้โห สวัสดีครับนะ วันนี้มาตกปลาช่อนนะครับ ด้วยเหยื่อ กันเนอร์นะครับ งานปลาช่อนจากค่าย temkhamlure นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า สภาพหมายก็ ประมาณนี้เลยนะครับ กัดไป แล้ว กัดไปแล้ว โอ้โหชะโดเปล่าวะปลาช่อน ช่อนหรือชะโด มัน โอ้โหชะโด ตายแล้ว ดีนะไม่ขาด นี่ ชะโดนะครับกัดกันเนอร์งานปลาช่อน เฮ้ย เสียวแวบ รอดไหมเนี่ย รอดไหม ตายละ โอเค ไป รอดไหม รอดไหม ตายละช่วยชีวิตก่อน ไปไหมไปได้ไหม เฮ้ย โอเคโอเคใกล้ละใกล้ละ รอดไหมเนี่ย ไปโอเค นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว